วันนี้ผมได้หัวแก๊สมาแล้วครับ เดี๋ยวฝึกหลอมโลหะ ฝึกควบคุมไฟ ทองเหลืองตัวนี้เนี่ยทองเหลืององค์สิริกิติ์ ละลายปุ๊บผมหลอมพระทันที เดี๋ยวจับให้เข้ามือก่อน ปรับอุณหภูมิไฟ ให้ไฟพุ่งเป็นเปลวเทียนอะไรเงี้ย โอเคครับ ขอบคุณพี่ร้านแก๊สที่เอราวัณครับ เอ้ย ที่ แยกอนันต์ครับ ที่บอกวิธีใช้ที่อะไรครับ แต่ถ้าเกิดเป็นถังแก๊สที่ทำงานจิวเวลรี่จริงๆอ่ะตัวสองสามพันน่ะ มันต้องมีตัวอุณหภูมิตัวลมอะไรอีก อันนี้เรา ใช้แก๊สโดยตรงเผา โอเคครับ เดี๋ยวมาเผากัน ผมอยู่สวนไห่เก้าเหรียญข้าวหอมลพบุรีครับ <laughs> มาเผากันเลยดีกว่า ฝึกเผาแล้วเผาโลหะอย่าเห็นผมไปด้วย เห็นหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวเผาโลหะ มา หยุดก่อนดีกว่า เดี๋ยวผมฝึก ใช้แก๊สปรับอุณหภูมิแก๊ส เพราะว่า ให้ไฟมันหัวใหญ่ๆ มันก็ทำได้ง่ายใช่ไหมแต่ผมต้องการให้หัวมันเล็กอะปรับอุณหภูมิ หัดใช้กันครับ เดี๋ยวระวังสุดผมยกมือไหว้กัน ยกมือไหว้ถังแก๊ส ยกมือไหว้ ครูบาอาจารย์ไงครับ โอเคครับ หลอม เนี่ยครับ งานเก่าองค์สิริกิติ์ละลายเสร็จผม หล่อพระลอยตัวทันทีครับ ขอหยุดแล้ว งานทีดีที่ฉีดพญานาคก็เสร็จแล้วเข้าไปดู โอเคครับ เดี๋ยวหลอมพระลอยตัวก็เข้าไปทำพิมพ์ หัวแหวนแล้วครับใช่แล้ว เดี๋ยวร้านพุทธศิลป์สามดีคุณน้อยลพบุรีรับสอนรับงานศิลปะครับ อยู่สวนหายเก้าเหล็กข้าวหอมลพบุรีครับ มาหลอมกันดีกว่า ต้องระวังสุดๆ ใช้แก๊ส